สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่ขู่สุขคนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพร้อมเอาคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ ไอ้ซีสหายครับ กุ้งหอย ปูปลานะครับ ใส่น้ำกันกับปูกับมาพี่น้อง ปูทะเลผ้าเอาลุยทะเลก่อนมื้อนี้กุ้งดิบตำบักหุ่งน้ำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมานำนะครับ ใส่กับผักกรอบๆพี่เอ้าเอาลงมือเลย
เอาเด้อเอาเด้อลุง <laughs> เอาเด้อ
<laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลย หนวดหมึกกรอบๆอืมลองกุ้งเอาเบิ้งกินให้อ้วนเบิ้ง
ลองกุ้งกัน
<laughs> กินให้อ้วนเบิ้งเอาเออ เอาเบิ้งพี่โอ้ปลาหมึกหนวดงามๆเบิ้งลงน้ำจิ้มก่อน
อืม อืม
มา
อืม
หูมันตำ เอาบักหัวหัวแรดิดมานำพี่น้อง แดงๆ ขุนเอากันช่วงนี้ ขุนให้อ้วนไปเลยไป
คนให้อ้วน
อืม เอิ้นพี่น้องหรอมึงมาพี่น้องมา <laughs> ใส่กุ้งสดไปเลย อืม มีเทั้งน้ำจิ้มมีเทั้งตำหุ่ง เอาเลยหอยแครง ใส่เลยดูกระต้อมหน่อยมองเก่าพี่น้อง อืม
อืมอืม
หอยกรุบๆดีครับ อืม ยำปุดๆดีขนาด
ยำปุดๆลง
อืม เอาแม่ปลาหมึก ยุบใส่กับตำหุ่งเนาะกากเด้อ
ปลาหมึกมึง
อืม
อืมห้ามมึง อืมหนวด
อืม ยำกรุบๆเลยนะ มาพักอะไร นั่งไม่ก่อนนะ คือเป็นชื่อขัด นี่ธรรมาใช่พี่น้องมันเนี่ย <laughs> บางหันก็เป็นชื่อขัดขัด พูดพักก็อุ้ย กรอบคัก อืม ก็มีตัว ปาดงาม โอ้นะ อืม เอาดูได้เอาเอารถ
เพื่อนอะไรเนาะ กระปูอ่ะ
อืมโอ้เนื้อลายเลย แซ่บดี เอาเบิ้งเอาเบิ้ง ผักอัน เขาจะว่าผักต่างสายไง
ผักยัง ผักยัง
มันว่าผักต่างสายไง อืมอืม อืมหอม อืม โอ้ขอยว่ามันสิหื่น บ่หื่น พอดีแซ่บเลย โอ้
ลองจิ้มจิ้มกัน
อืม อืม ใส่ผู้ละถ้วยไปเลยพี่น้อง อืม หอมห่วยๆ พี่น้องเค็ดหูแล้ว เพราะว่าถูกันกับอันถาดมันแคกขี้แคก อืมลมเย็นๆ เข้าท่า
บรรยากาศขึ้นดีนะมัน
อืมขึ้นดี ขึ้นดีหาเลย มันไข่น้ำ ปูมันไข่น้ำตัวไหนบุญ
ลองลงมัน ลองคนด้วยปู
ลองมึงดูอย่าไปยำมันนะมาเลย <laughs> ยำบ่แหลกเด้
อืม
นี่ไง
อืม หวานตัวเนาะ
เนื้อมัน
อืม
อืมผักก็กรอบ แนวกินก็แซ่บ บรรยากาศก็ดี
บรรยากาศก็ให้พร้อม
อืม คักหลายพี่น้อง อืม
นี่เนาะ ประมาณ
อืม หน่อยข้าง เอาเบิ่ง หมึก หนวดกรอบๆ อืมหนวด ถ้าเอามันลงทะเลลึกมัน <laughs> ไปเรื่อยๆ อืม บินอยู่ไสอ่ะ อืม ไปเลย
ไปแล้วลุง
อืม เอาฝา ฝาฝากระแตเพิ่ม
อืมภาคกระแต
อืม เอามาไว้นำเด้ ถ้าไล่ฝูงบินต่ำพี่น้อง หมอบอกว่าอย่าฟ้าวใส่หนักเด้อแขวว่า บ่ผมกินแต่อาหารอ่อนๆ <laughs> เอาพอดีเพิ่นมาทันครับพี่น้องว่าหั่น เพิ่นไป
รู้ยัง
พายายไปหาหมอ พาแม่เพิ่น
หมอนัด
หาหมอหมอนัด โอ้ย หมอนัดไปหยังเอ็กซเรย์บ่
เอ็กซเรย์ สันหลังเราเนี่ย
หึ
เขาพาสันหลังเราเนี่ย
ผ่าสันหลัง อืม เพิ่งได้ปลาหมึก
โอ้ปลาหมึกโอเคเลยลุง
อืม
ยำพุดพุดดีขนาด
อืม มันกรอบพี่น้อง นี่แหละ ที่บ่าวท้าวกินกรอบๆอืมเอามาสู่เอาเพิ่นกินพี่น้องเอ้ย
ยำพุดพุด เป็ดตัวนี้ให้
เอารส
มาลุงนะ
เอาเลยเจ้า เอาเลยหลายเนี่ยผู้เพิ่งยังได้กิน
ว่า
<laughs>
โอ้ย สมัครน้ำจิ้ม สมัครน้ำจิ้ม
อืม
ลองลงกันนะ
นี่เลย เนื้อปูก็แซ่บอยู่นะ เนื้อมันแน่นอยู่หรอ เนื้อมันยังใหม่สดอยู่
โอ้ย ขึ้นคอ น้ำจิ้มแล่นเข้าคอ
โอ้ย
แล่นลงก่อน
ลงหัวขวา
เออ
ตำบักหุ่งสู้น้ำจิ้มบ่ได้ อืมปลาหมึกกรอบๆจังคัก หนวดมันกรอบดี อื
ยำปุดๆเลยฮะ
ม อืม เอาเลย เอาช่วยแหน่ทางนี้ ว่าซื้อมาสู่เอากินนี่นี่
อืม
อืม ปรุงมันต่ำกว่าได้ อืม
อืมอ่าฮะ
อืม ลงห้องขวาเลย อืม อืม อืดๆอยู่หั่นเด้อโทรศัพท์ก็ได้ อืม เอา เอาเบิ่ง ให้เอาสู่เบิ่ง <laughs> เอาครับนั่งเบิ่งแล้วบัดนี้ เอาสู่เบิ่ง เอาเพิ่นก็กินเก่งครับพี่น้อง อืม ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ กินแล้วกินแล้วนอนเว้นนะ บ่าวท้าวมานั่นหิวข้าวแห้งพี่น้อง ไปใส่ปั้นข้าวอิ่มเป่งเลยลืม หิวข้าวแห้งเด้ไปปั้นกินข้าวกับปิ้งหมูนำน้อง อิ่มเลยแล้ว เทื่อเอามา เอาว่าบ่ทันได้กินข้าวว่าซั่นเอ้า <laughs> พอดีได้ถ่ายคลิปนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ที่แรกว่าสิบ่ได้ถ่าย มันไปเมืองโอ้ยมายามใดน้อวะ อืมกุ้งเขา โอ้ยสู้ขนาดเอามื้อนี้
เริ่มสิอยู่แล้วเด้
<laughs> อืมเริ่มสิอยู่แล้ว อืม บรรยากาศพี่น้องมื้อนี้ทางหลังสระน้ำ หลายท่านเพิ่นว่าใส่ไอ้หยังก็ ซี จี บ่แม่น ซี จี เด้อพี่น้องเด้อ นี่ หญ้าหมู่นี่ สถานที่จริงครับ <laughs> สถานที่จริง อ่าถ่ายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศมีลมมีเสียงลมเสียงหยังบรรยากาศรอบข้างเสียงไก่เสียงกาฮ้องนี่ แบบสดๆจริงๆครับ บ่ได้เขาเอิ้นว่า ซี จี หรือว่าเอาพื้นหลังมาใส่
พอได้ลงหั่นน่ะ
เฮ้อแน่ <laughs> เอาสู่ขนาด บ่าวท้าวที่มาใส่ข้าวอิ่มเลยแล้วหิวข้าวแห้งโอ้เป็นกระซิวเลย บ่ คือฮอดเวลานี่ คือฮอดเวลานี่บ่าวท้าวกินข้าวแต่มื้อเช้านี่ไปอั่น เฮ็ดงาน เลยเวลาบัดนี้เอ้าบ่ได้กินข้าวคือมาปั่นกิน ปั่นไอ้มาปั่นกินว่าหั่นนี่ก่อน ก่อนกินข้าวบ่าอิ่มก่อน พอบ่
อืมพอ
โอ้เอายอมพี่น้อง <laughs> เอา พาเอาลงทะเลครับมื้อนี้กุ้งหอยปูปลาใส่ตำหุ่ง ใส่กับน้ำจิ้มหัวแรดิชเนี่ย ลองมึง แล้วก็ผักกรอบๆนี่ยังกรอบๆอยู่พี่น้องนี่ผักนี่
ฟังเสียง
พุ่นน่ะ ผักอันนี้นำนี่เอาจะบ่ได้ลองมึงบ่
บ่ได้ลอง
เออเดี๋ยวต้องไปลองเบิ่งนะครับแซ่บนะครับแซ่บจวดเอาแซ่บๆหมึกก็กรอบๆครับพี่น้องเอาฝากพี่ต้อนน้องนะครับพาเอาเพิ่นลงทะเลขุนเพิ่นก่อนช่วงนี้นะครับขุนเพิ่นก่อน
อ้วนจักหน่อยก็อ้วน
เออจักหน่อยก็อ้วน เอาฝากพี่ต้อน้องนะครับ สู่ขู่สู่คนนะครับ ผู้ที่ อ่า มีโรคภัยไข้เจ็บเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเป็นโควิดนะครับ เบิ่งบ่าวท้าวอยู่ก็ขอให้เซาไวๆนะครับ ผู้ที่บ่ บ่เป็นก็คือบ่ บ่ต้องไปเป็นเด้อพี่น้อง อ่า บ่ต้องไปเป็นมันนะครับ แล้วก็ระมัดระวังเจ้าของให้ดีนะครับ เพราะนั้นก็ดูแลเจ้าของนะครับ ทุกท่านตอนนี้คือเซฟเจ้าของให้ดีที่สุดครับเนาะ เพื่อบ่ให้เป็น บ่ให้มีโรคมีภัยนะครับ เอาคลิปนี้ ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับ มักอะไรถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ